อากาศดีวันนี้เราก็มาหาเห็ดกันอีกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะป่าสน สนไม่สนก็ต้องสน <laughs> สวยงามค่ะดูท้องฟ้าวันนี้ อากาศดีมากๆ เย็นสบายๆ มีลมพัดว้อยๆมา ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ ว่าจะได้เก็บกันไหมวันนี้ ค่ะ ตามมาค่ะเพื่อนๆ ตามกันไปดูเลยนะจ๊ะ เห็ดเกลือเยอะมาก ไอ้ยะเจอแล้วแหละ <laughs> ใส่งามพันนีแหละจ้ะ นางงามมายืนรอปลาแล้วเลย เอา ใช่สวยๆอิดนางงาม เห็นไหม นี่ ปักปักเลย สวยงามเหลือเกินนี้เตินนั้นข้าแข้งปัก นี่ วันนี้ได้นางงามแล้วนางงามดอกไม้แล้วค่ะ สวยไหมค่ะกลับไป ตัดขาที่บ้านนะคะ ยุ่งขาลุยนี่ตัดไม่ได้ทีนี้ ไอ้ยา ยายอีกกวาง แม่มดจะแม่มดกลายเป็นแม่เฒ่าไปแล้ว แม่มดกลายเป็นแม่เฒ่าไปแล้วค่ะ ตรงนี้น่าใช้ได้เดี๋ยวแรกก่อน แข็งอยู่โดนกินไปมั่งแล้วแต่ยังแข็งอยู่ ท่อนแรกดิ ค่ะยังแข็งอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ยังสวยอยู่ค่ะ ค่ะแข้งปักเลยป้าแฟดนี้ ป้าแฟดค่ะโดนกินไปมั่งแล้วแต่ก็ยังงามอยู่ค่ะ ตามดอกงามๆนี้ นี่ค่ะ สวยงามสวยงาม ดอกนี้แก่แล้วเพื่อนๆ แต่ยังแข็งๆอยู่ ค้าใช้ได้ เก็บไปทำเชื้อได้ <laughs> อันนี้ค่ะนิ่มแล้ว ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขากันนะคะ เนี่ยค่ะ โอเค สวยงามสวยงาม อันนี้ใช่หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะจ๊ะ ใช่จ้ะ ยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่ ไหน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  อุ้ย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 ป่าลั่นอีกแล้วเพื่อนเพื่อนเอ้ย เพื่อนเพื่อนจ๋านี่ตรงนี้นี่เอาตรงนี้ไม่ใช่นี่นา ตรงนี้มันผึ้งน้อยโทษที <laughs> โทษทีแหกปากผึ้งน้อย เราไปดูของจริงกัน เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไรไม้ไกลๆนั้น ไอ้ยาลังกา ดอกใหญ่ๆลาวเอาวันนั้นมาใส่ไม่เห็นเนาะ มายับอยู่ตรงนี้นี่ นี่หนึ่งดอก แข็งแข็ง อันนี้อีกหนึ่งดอกตาปูตาปิกะ นี่ตาปูตาปิ อันนี้ไม่ปูไม่ปิแล้ว <laughs> แต่ก็ยังแข็งอยู่เห็นไหมล่ะเพื่อนเพื่อน <laughs> เอา ข้าแข้งปักเลย <laughs> ตอนไม่ออก นั่น ถูกกินไปจังแล้วแต่ข้าแข้งเอาข้าวไปกรอบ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  กรอบกรอบ กรอบกรอบนะคะ แล้วมาเอาตามุตามินี่ตามุตามินี่ เห็นไหมตามุตามิ เปิดแล้วก็กรอบไปเขาอีก เขาได้มีมาให้เรากินแล้ว เอา นี่ก็งามอยู่ค่ะ ค่ะอย่างแข็งแข็งค่ะ ปิดปิดปิด สวยงาม ค่ะ อยู่แขแขกันแถวนี้แหละไม่ไปไหน นี่ก็กระปุกกระปิเพิ่งขึ้นมา ค่ะ สวยเห็นไหมอ่ะ เก็บแล้วก็กบ เดี๋ยวไปตัดขาที่บ้านนะเพื่อนๆอย่าว่ากันนะยุงมันมาเกินทีนี้ตัดไม่ไหวหนังไม่ไหวค่ะ เจอแล้วเพื่อนๆ แต่ตัวนี้ปลาไม่เก็บนะแต่ปลาเห็นเขาเก็บไปกินกันอยู่แต่ปลาไม่เก็บค่ะ เนี่ยค่ะ ก็แปลเพื่อใครมาเก็บทีหลัง เห็ดเกลือเยอะมาก ไอ้ ยะเจอแล้วแหละ ใส่งามพันนีแหละจ้ะ นางงามมายืนรอปลาแล้วเลย เอา ใช่สวยๆอิดนางงาม เห็นไหม นี่ ปักปักเลย สวยงามเหลือเกินนี้เตือนนั้นข้าแข้งปัก นี่ วันนี้ได้นางงามแล้วนางงามดอกไม้แล้วค่ะ สวยไหมค่ะกลับไป ตัดขาที่บ้านนะคะ ยุงขาลุยนี่ตัดไม่ได้ทีนี้ ไอ้ยะ ยายอีกกวาง เก็บแล้วก็กบนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ สวยมากสวยมากเห็นไหมค่ะ ให้มงกุฎวันนี้มงลงมงลง เจออีกแล้วเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เพิ่งออกมาตะมุตะมิเดี๋ยวจับดีๆใช่หรือเปล่า <laughs> คราวก่อนป้าไปเจอเห็ดพิษ ป้าก็นึกว่าเห็ดผึ้ง ดีนะเพื่อนเขาโทรมาบอกว่ากินหรือยังพี่ นี่อันนี้ไม่พิษแน่อันนี้ของจริงอันนี้ตะมุตะมิของจริงจ้ะ ตามไปดูกันค่ะ เก็บแล้วอย่าลืมกบให้เขานะคะเขาจะได้มีมาให้เรากินอีกปีหน้าค่ะ แล้วเพื่อนๆเจออีกแล้วเห็นไหมนั่น แพร่แว่แพร่แว่อยู่นั่นเห็นไหม มันแปลว่าอะไรไม่รู้แพร่แว่ก็พูดก็พูดมั่ง <laughs> ไหนอะแพร่แว่แพร่แว่ เดี๋ยวดูเผื่อมีดอกน้อยๆตรงนี้ เขาได้น้ำฝนนะช่วงนี้กำลังออกเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวงัดดีๆ เดี๋ยวหัวหลุดอีก นี่เดี๋ยวหัวหลุดอีก แข็งอยู่แข็งอยู่ เอาได้อยู่ เอาไม่ได้เดี๋ยวไปทำเชื้อบ้านป้า โอเคนะจ๊ะ กบค่ะกบค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาตัดขากันนะจ๊ะเพื่อนๆ เอาดอกนางงามก่อนนางงามค่ะ ที่ป้าไม่ตัดในป่าเพราะว่า ยุงมันเยอะทั้งยุงทั้งผึ้งเลย นี่ค่ะ ตัดขาให้ดูสวยๆนะจ๊ะ ให้เห็นชัดๆกันหน่อย กลับมาตัดที่บ้านแล้วเดี๋ยวก็เอา ที่เศษๆของเขาที่ตัดแล้วเราก็ไปทำเชื้อกัน นี่จ้ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะวันนี้สวยงามค่ะ เห็ดตับเต่าเห็ดผึ้งแม่มดเรียกได้หลายชื่อแล้วก็ชื่อทาง ประเทศเดนมาร์กเขาเรียก Indingo rørhat ค่ะนี่ค่ะ ตัดนางงามก่อนอันนี้ก็งามมากเลยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยสีเขาจะเปลี่ยนพอ เราตัดขาเห็นไหมคะสีเขาจะเปลี่ยน เอ้าผึ้งยังมีอีกผึ้ง งามมากเลยค่ะดอกนี้ สวยงามค่ะเห็นไหมคะ สีก็จะเปลี่ยนพอเราตัดครั้งแรกก็จะเป็นเหลืองๆค่ะ ดอกนี้ก็งามตะมุตะมิค่ะ ค่ะ สวยงาม อันนี้ก็โดนกินไปหน่อยนึง ก็ยังพอใช้ได้อยู่